ครับนมัสการครับพระอาจารย์ครับผีเนี่ยมีจริงไหมครับถ้าเกิดผีมีจริงทำไมเราไม่เคยเห็นผีตานีผีกระสือผีกระหังที่แถบประเทศตะวันตกมั่งครับ
ผีก็คือวิญญาณของมนุษย์ หรือว่าเป็นอดีตมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นผีมีจริง ทีนี้เนี่ยทำไมเราไม่เห็นผีไทยในต่างประเทศ อันนี้ก็ต้องอธิบายอย่างนี้ว่าวิญญาณเนี่ยเมื่อสมัยที่ยังเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยก็จะผูกพันอยู่กับวัฒนธรรมประเพณี แล้วก็เครื่องแต่งกายต่างๆที่เป็นของท้องถิ่นนั้นๆครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อวิญญาณตอนนั้นละจากโลกนี้ไปนะครับ กลายเป็นผีสัมภเวสีต่างๆเนี่ยก็ติดในเรื่องของสัญญาในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็การแต่งกายไปด้วยเท่านั้นเองครับ แต่ว่าก็ยืนยันว่าผีหรือว่าวิญญาณเนี่ยมีจริง แล้วก็ในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ครับ เจริญพร
ถ้าคุณโยมมีข้อสงสัยหรืออยากทราบเกี่ยวกับอะไรก็ตาม สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับ ทาง QCความคิด ผ่าน TikTok YouTube Facebook Instagram และ Twitter อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ไลค์แชร์ให้หลวงพี่ด้วย เจริญพรครับ ถ้าคุณโยมมีข้อสงสัยหรืออยากทราบเกี่ยวกับอะไรก็ตาม สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับ ทาง QCความคิด ผ่าน TikTok YouTube Facebook Instagram และ Twitter อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ไลค์แชร์ให้หลวงพี่ด้วย เจริญพรครับ